ว่ารัฐบาลจะจัดงบประมาณมาใช้ในการคุ้มครองเด็ก อย่างครบวงจรเพราะฉะนั้นเมื่อได้ฟังนโยบายอย่างนั้นก็ทำให้คิดว่า รัฐบาลคงจะต้องมีงบบูรณาการมาเป็นประเด็นสำคัญในเรื่องเด็กแต่ท่านประธานที่เคารพครับ จากเอกสารคำแถลง ประกอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2549 ที่ท่านนายกได้อ่านเมื่อเช้านี้จำนวน 42 หน้า บรรจุไปด้วย 5 นโยบาย 9 ยุทธศาสตร์ กับอีกหนึ่งไส้ติ่งที่ต้องเรียกว่าหนึ่งไส้ติ่งเพราะท่านประธานเปิดไปที่หน้า 40 นะครับ หน้า 40 มีคำว่ารายการที่ 10 การดำเนินการภาครัฐ ผมก็เปิดไล่ถอยหลังมาว่าจะมีรายการที่ 9 ที่ 8 ที่ 7 หรือไม่ปรากฏไม่มีฮะ แต่ก่อนหน้านั้นจะเรียกว่ายุทธศาสตร์พอมาถึงอันที่ 10 นี่ กลายเป็นเรื่องหนึ่งรายการแต่ทั้งหมดนี้โดยสรุปก็คือว่าไม่มีเรื่องของ นโยบาย การให้งบบูรณาการเกี่ยวกับเรื่องของเด็ก ผมก็ไปค้นต่อในเอกสารที่แจก คือเล่มงบแผนงบประมาณในเชิงบูรณาการ เล่มสีเขียวเนี่ยนะครับในนี้มีจำนวน 15 แผนท่านประธานครับ รวมเป็นเงิน 89,000 ล้านบาทโดยประมาณ ไม่มีครับไม่มีงบบูรณาการเกี่ยวกับเรื่องเด็ก ทั้งที่คำว่าในคำนำของเอกสารเล่มเดียวกันเนี่ยนะครับอธิบายคำว่างบบูรณาการคือเครื่องมือที่ให้รัฐกำกับดูแลติดตามความก้าวหน้าและผลสำเร็จของการปฏิบัติภารกิจที่ดำเนินการตาม2อย่างนะครับ 1. นโยบายสำคัญของรัฐบาลท่านใช้ภาษาอังกฤษว่า agenda base กับ 2 จะมีงบบูรณาการก็เพราะว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเรียกว่า hot issue ไม่ใช่ทั้งสองอย่างตกลงวาระเรื่องเด็กที่พูดกันว่าเป็นวาระแห่งชาติเป็นเรื่องสำคัญเป็นอนาคตของประเทศ ไม่เป็นทั้งนโยบายสำคัญของรัฐบาลแล้วก็ไม่เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลด้วย ไม่ปรากฏ ท่านประธานครับ ในเอกสารเล่มสีเทานี้คือรายงาน ที่กระทรวงวัฒนธรรมด้วยความร่วมมือกับสถาบันรามจิตติ ทำขึ้นมาเมื่อปลายปี 2547 พูดถึงเรื่องเด็กไทยใน 4 ปีสร้างของรัฐบาลใหม่ ในเอกสารฉบับนี้ ได้ชี้ให้เห็นนะครับว่าเด็กไทยในมิติวัฒนธรรมในวันนี้นั้นเนี่ยถูกบังคับให้ต้องใช้ชีวิตประจำวัน อยู่ในความแปลกแยกจากศาสนาและครอบครัว ใช้ชีวิตในสิ่งแวดล้อมทางวัฒนธรรมกินดื่มช็อป สนใจแต่เรื่องร้อนเร็วแรงอยู่ท่ามกลางผู้ใหญ่ที่คลั่งหวยรวยลัดและวัดดวง นี่เป็นส่วนหนึ่งของรายงานที่กระทรวงวัฒนธรรมทำขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ชี้ให้เห็นนะครับว่า เรื่องนี้จะไม่ให้กลายเป็น เรื่องเร่งด่วนก็ไม่ได้จะถือว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญก็คงไม่ถูก มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก ได้ทำสำรวจแล้วก็ชี้ให้เห็น สรุปสถิติคดีเด็กเยาวชนที่ถูกจับแล้วส่งสถานพินิจทั่วประเทศย้อนหลังไป10 ปีครับท่านประธาน พบว่าความผิดเกี่ยวกับเพศ ที่เด็กเยาวชนกระทำนั้นมีสถิติสูงขึ้น อย่างน่าตกใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง3 ปีที่ผ่านมา ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาผมย้อนหลังไปนะครับ ย้อนไปให้ไกลนิดหนึ่งปี 2543 มีสถิติเด็กเยาวชนกระทำความผิดทางเพศ 2.7% คือ 961 คดี ปี 44 เพิ่มขึ้นเป็น 3.3% คือ 1,026 คดี ปี 45 มีผู้กระทำความผิดทางเพศที่เป็นเด็กเยาวชน 4.2% คือ 1,479 คดี ปี 46 มี 5.8% คือ 1,735 คดี แล้วปี 47 ปีที่แล้ว เด็กเยาวชนกระทำความผิดทางเพศเพิ่มขึ้นเป็น 7.3% คือ 2,416 คดี ในขณะเดียวกัน ABAC Poll ก็ไปทำผลการวิจัย ทำการสำรวจเด็กตั้งแต่ประถม 6 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 1,700 คนใน 20 จังหวัดได้รับคำตอบยืนยันว่าปัจจัยกระตุ้นเสริมให้มีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสม 70.8% ของเด็กนักเรียนตอบบอกว่ามาจาก VCD และ DVD ของพวกนี้หาได้ตามตลาดมืดทั่วไป 62.3% บอกว่ามาจากภาพในสิ่งพิมพ์ 59% บอกว่ามาจากเว็บไซต์ลามกในอินเทอร์เน็ตต่างๆจริงๆประเด็นเหล่านี้เคยอภิปรายมาบ้างแล้วนะท่านประธานครับ แต่ว่าในเอกสารเล่มเดียวกันนี้เองที่ทำขึ้นโดย สถาบันรามจิติร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม สรุปให้เห็นว่า ต่อมาเขาก็เลยเอาประเด็นเหล่านี้ไปถามทีนี้ไปถามผู้ปกครองบ้างก่อนหน้านี้ไปถามเด็กๆประถม6จนถึงมัธยมศึกษาปีที่6นะทีนี้ไปถามผู้ปกครอง กลุ่มตัวอย่างใน9จังหวัด บวกกับอีก1จังหวัดคือกรุงเทพมหานครเป็น10ได้รับข้อเสนอแนะเชิงนโยบายจากสมาคมและกลุ่มผู้ปกครองที่รวมตัวกันเสนอต่อรัฐบาลเพื่อการพัฒนาครอบครัวเข้มแข็ง พบว่าประชาชนที่มีครอบครัวแสดงความต้องการ3อันดับแรกเลยครับท่านประธานครับ 69.47% บอกว่าต้องการพื้นที่สาธารณะและกิจกรรมสร้างสรรค์สำหรับเด็ก อีก 66.22% บอกว่าผู้ปกครองต้องการการควบคุมและกำจัดสื่อหลากรูปแบบที่ยั่วยุในทางเสื่อมเสียต่อเด็ก 58.43% บอกว่าอยากจะได้ความรู้ที่ปฏิบัติได้จริง ไม่ใช่ไปท่องนะโม3จบบอกว่าให้ต้องอยู่ใกล้ชิดกันเท่านั้นแต่ให้เป็นความรู้ในการปฏิบัติได้จริงในการพัฒนาครอบครัวและการเลี้ยงดูบุตรท่านประธานครับ ว่ามาถึงตรงนี้แล้วก็ต้องบอกว่างบบูรณาการเพื่อการแก้ไขและสนับสนุนความต้องการของประชาชนที่กำลังเป็นผู้ปกครองของบุตรหลาน ในปีนี้ไม่มี ทั้งที่รัฐบาลปีนี้กำลังมาขอต่อที่ประชุม สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ ว่ากำลังจะขอใช้เงิน 1,260,000 ล้านบาท ถ้านับเป็นตัวเลขศูนย์ก็เยอะเลยล่ะครับ แต่ไม่มีงบบูรณาการ เพื่อเอามาใช้ในเรื่องของเด็กในสถานการณ์ที่เด็กไทยอยู่ในความแปลกแยกและรุนแรงทางวัฒนธรรมอย่างเช่นในวันนี้ ที่จริงท่านประธานครับเรื่องเด็กนั้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นวาระแห่งชาติ และผมก็ได้ยินว่ารัฐบาลก็เคยประกาศ แต่พอมาถึงตอนเสนองบประมาณ ไม่ถือว่าเรื่องนี้เป็นทั้งอ g e n d a ไม่เป็นทั้ง hot issue แปลตามเอกสารคำนำ ที่ใช้ในเรื่องงบบูรณาการของรัฐบาลในปีนี้แปลว่าไม่เป็นนโยบายสำคัญและไม่เป็นนโยบายเร่งด่วน ท่านประธานที่เคารพครับผมคิดว่าสถานการณ์เด็กในวันนี้สุกงอมมากแล้ว เรารอต่อไปไม่ได้ ท่านผู้อาวุโสท่านหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยนามเพราะท่านปัจจุบันเป็นองคมนตรีท่านเคยพูดเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์ด้านเด็กก็คือว่าจำเป็นจะต้องรีบทำเรื่องของ ที่ทิศแล้วก็ทางสำหรับเด็กและเยาวชน เพราะฉะนั้นรัฐจึงต้องทำหน้าที่ทั้งการสร้างที่ชี้ทิศแล้วคิดทาง แล้วก็สนับสนุนด้วยงบประมาณบูรณาการทำไมต้องบูรณาการก็เพราะว่าประเด็นเรื่องเด็กนั้นเนี่ยไปแตะต้องหลายกระทรวงหลายหน่วยราชการมากครับท่านประธานครับ จะบอกว่าอยู่เฉพาะกระทรวงศึกษาก็ไม่ได้จะบอกว่าอยู่ที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อย่างเดียวก็ไม่ได้จะบอกว่าอยู่กระทรวงสาธารณสุขเฉยๆก็ไม่ถูก และนี่ยังไม่นับกระทรวงมหาดไทยสำนักงานตำรวจแห่งชาติหน่วยงานอื่นๆอีกมากมายแล้วบางหน่วยงานถ้าไม่เอ่ยไม่บอกก็คงนึกไม่ออกอีกว่าตัวเองมีส่วนอะไรเกี่ยวกับเด็ก การสร้างระบบงบบูรณาการจะเป็นการดึงให้ คนงานเงินเข้ามาผูกรวมกันพุ่งเข้าไปหาเป้าหมายเดียวกันคือการช่วยเหลือเรื่องเด็ก เรื่องนี้ครอบครัวทุกครอบครัวหลีกเลี่ยงไม่พ้นหรอกครับที่เขาเป็นเจ้าของเรื่องเด็ก ชุมชนทุกชุมชนจะต้องร่วมกับส่วนราชการต่างๆเข้าไปเป็นเจ้าภาพเรื่องเด็ก แต่ว่ามีทั้งเรื่องของผู้ที่เป็นเจ้าของเจ้าภาพ แต่พอถึงตอนทำงานจริงต้องการเจ้ามือครับ และเจ้ามือที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้ก็ต้องอาศัยรัฐบาลเป็นเจ้ามือหลักครับ ผมขอเรียนท่านประธานว่า ในขณะนี้ตัวอย่างของเรื่องที่คนจะนึกไม่ออกเลยนะครับว่าไปเกี่ยวข้องกับกระทรวงและกรมอะไรบ้าง สิ่งที่ผมถืออยู่ในมือขณะนี้เป็นซองจดหมายสีน้ำตาลส่งไปตามบ้านต่างๆมากขึ้นทุกขณะและผมทราบในเบื้องต้นขณะนี้นะส่งกันไปเป็นหมื่นแห่งครับท่านประธาน เมื่อแกะซองออกมาดู ปรากฏว่า เป็นแคตตาล็อก VCD DVD หนังลามก ลามกเฉยๆยังไม่พอ ยังมีแคตตาล็อกที่แนะนำพวกยาสลบยาปลุกเซ็ก ยานอนหลับยามอมเหล้ายาเสียสาว108บอกราคาเสร็จ ผมนึกว่าส่งไปกันเป็นเล่นๆหลอกเอาเงินผมเลยลองสั่งดูจริงๆส่งมาจริงๆท่านประธาน ทิงเจอขาวแมลงวันสเปนบอกคุณบอกสรรพคุณในการใช้ให้รออย่างไรด้วยเสร็จเรียบร้อย วิธีสั่ง ในซองเดียวกันนั้นเนี่ยเขาทำมาอย่างนี้เลยท่านประธานครับ เป็นซองจดหมาย ประทับตาใบอนุญาตเลขที่ต่างๆฝากส่งในประเทศโดยไม่ต้องผนึกตราไปรษณียากรลงทุนไหมครับท่านประธาน ลงทุนไว้ให้เสร็จเลยแล้วก็มีแคตตาล็อกให้ไปติ๊กเอาว่าอยากจะสั่งหนังกี่ม้วนกี่เรื่องกี่เล่มแล้วสั่งมากหน่อยบอกว่าแถมด้วยให้ดาราแผ่นที่เป็นเล่น หนังลามกที่แสดงโดยเด็กอายุเพียง8 ขวบ ส่งมาจริงๆท่านประธาน ผมนึกไม่ถึงว่า สะดวกอะไรขนาดนั้น แล้วก็ปรากฏว่าของเหล่านี้เนี่ย ผมก็เลยลองให้พรรคพวกเนี่ย ไปลองให้ที่อยู่ ขึ้นมาแล้วก็ส่งซื้อกลับเข้าไป ไม่เพียงแต่เขาส่งกลับมานะฮะทุกๆ3 อาทิตย์ผมนับวันเลยทุกๆ3 อาทิตย์เขาจะส่งแคตตาล็อกเล่มใหม่มารุ่นใหม่มา แล้วของอย่างนี้ท่านประธานที่เคารพครับ ถูกส่งไปถึงมือของเด็กมัธยมไม่ใช่น้อยๆ และพอถึงในวัฒนธรรมของเด็กมัธยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนชายเนี่ยนะครับเขาไม่เก็บเอาไว้คนเดียวหรอกครับ เขาจะไปบอกพรรคพวกเขา แล้วเขาก็แจกจ่ายกันไปในเอกสารแล้วก็ไปสั่งซื้อก็ใช้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านประธานที่เคารพครับณวันนี้ผมคงจะไม่ประกาศนะครับแต่ขอเรียนให้ท่านทราบว่า เฉพาะ 4-5 ครั้งที่เขาส่งกลับมาให้กับที่อยู่ที่ผมได้ลองแอบส่งเข้าไปให้เขาเนี่ยนะครับมีที่ปนจ.ท่าเสด็จปนจ.จตุจักรปนจ.ภาษีเจริญผมไม่ให้เลขที่แต่ประเดี๋ยวผมจะส่งผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรี ICT เพราะท่านเป็นรัฐมนตรีผู้กำกับดูแล ที่ทำการไปรษณีย์ได้ และตามกฎหมายนั้นนายตรวจไปรษณีย์ตามพระราชบัญญัติโทรเลขโทรศัพท์และพระราชบัญญัติไทยไปรษณีย์สามารถที่จะไปเปิดตู้เหล่านั้นผมเคยนำกำลังตำรวจเข้าไปเปิดตู้เหล่านั้นแล้วก็เห็นคำสั่งไปรษณีย์ธนาณัติ ตั๋วเก็บเงินเต็มไปหมด คนส่งเข้ามาเป็นมัดๆมาเปิดทุกๆ7 วัน ท่านประธานที่เคารพครับ นโยบายที่บอกว่าเด็กสำคัญ แล้วเรายังปล่อยให้มีปนจ.เหล่านี้เปิดอยู่ ถามว่า ถ้าไม่มีงบบูรณาการจะรู้ไหมครับว่าใครเป็นเจ้าภาพเรื่องนี้ แล้วของเหล่านี้เนี่ยมันแพร่หลายกระจายออกไปเรื่อยๆและยังมีอีกสารพัดประเด็นปัญหานะครับท่านประธานครับแต่ว่า ผมขอเรียกร้องให้งบประมาณในครั้งนี้ได้เน้นในเรื่องของการสร้างเด็กคุ้มครองเด็กจริงๆ เรื่องคาราวานเด็กไม่มีอะไรขัดข้องท่านประธานครับ แต่ว่าการที่จะทำเรื่องการคุ้มครองสำคัญ อาจจะยิ่งไปเสียกว่าเรื่องการตามไปซ่อม เรื่องนี้ขอเรียกร้องผ่านท่านประธานไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งดูแล ตำรวจด้วยในฐานะท่านเป็นรองนายกว่าเรื่องแบบนี้นั้นเนี่ย จำเป็นจะต้องมีรองนายกขึ้นมาเป็นผู้ดูแลงบบูรณาการในด้านเด็กเป็นการเฉพาะ เพราะถ้าปล่อยไปอยู่อย่างนี้แล้วให้เป็นงบประมาณปกติของส่วนราชการต่างๆไปต่างคนต่างทำเรื่องที่ผมอธิบายตรงนี้ชี้ตรงนี้ไม่มีทางแก้ไขได้ขอบพระคุณครับ
เชิญท่าน ชัยวัฒน์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมชัยวัฒน์ ทรัพย์รวงทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชัยนาทพรรคไทยรักไทย คงต้องบอกว่าครั้งนี้คงเป็น ครั้งแรกของการเลือกตั้งที่เราได้รับการเลือกตั้งมา เมื่อ การเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2548 ในครั้งนั้นการเลือกตั้งต้องถือว่าพรรคไทยรักไทยได้นำเสนอ นโยบาย ในการที่ จะทำให้ ประเทศชาตินั้นเกิดความเข้มแข็ง โดยการเสนอหรือแสดง ในเหตุผลในนั้นก็คือการสร้างชาติ 4 ปีที่ผ่านไปนั้นไทยรักไทยได้มีโอกาสบริหารประเทศ แล้วก็ต้องถือว่าเป็น 4 ปี ที่ มีการเปลี่ยนแปลง